แต่น้ำมันไหลมาแล้วครับ นะครับ ที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่คอย ที่หล่อเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งทอเมียนอีกจักรอบเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวอันลุงตาเพิ่นสิเอาสายน้ำมาใส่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  สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรพามาเบิ่งองค์ความรู้ครับ เกี่ยวกับการให้น้ำปีนี้มาแปลก เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเพิ่นวิ่งทอเมียนอยู่ นะครับเดี๋ยวเพิ่นเคี่ยนสายเคี่ยนอย่าง เดี๋ยวจะได้เบิ่งนี่ นะครับ พูนรถอัน อีหนาเง่า ชาวไร่นะครับ ชาวไร่กำลังเร่งให้น้ำเพราะว่าปีนี้มัน นี่มกราเลยครับซัวซัวสงกรานต์นี่สิหนักกว่านี้พี่น้อง อ้อยนี่จะตายเป็นเบื่อเลยแหละนะครับ ภาพที่รับชมอยู่นี่นะครับเป็นกระบวนการ เตรียมวางท่อเมน ให้น้ำ ให้น้ำนี่ให้อ้อยไล่ให้น้ำอ้อยนี่ไล่อ้อย เดี๋ยวตรงเคี่ยนให้มันแน่นๆ นี่ อันนี้เขาเอื้อนกองมัน ขั้นนี้หอดหาหกหกสิบปีไปยายสม
น่าจะถึง
ผมยังไม่เกิดนะครับผมย้ำว่า <laughs> ผมถ่ายผมถ่ายรถเลี้ยวนั้นก็น่าดูเหมือนกัน ผมยังไม่เกิดแน่นอนครับไอ้ไอ้คันที่จอดอยู่นั่นนะครับ
น่าจะถึง
หกสิบต้องมีครับ เออ <laughs> มันยังขับได้อยู่แต่ นี่นะครับเดี๋ยวนี่แหละ มันมัน เขาเรียกว่ามันมันต้องช่วยมันให้มันยืนต้นให้ได้เพราะว่า มันแรงปีนี้มันแรงนะครับ พอมันแรงก็ต้องหาวิธีการ เดี๋ยวมันกำลังวิ่งทออยู่ นี่ครับ
ว่าบาดนี้พระท่านเทพท่าไง
ครับ ฝนมันทิ้งช่วงมันหลายปรากฏการณ์เอลนิโยลานีญานะครับมันเป็นจังซี่ ที่นี่ก็ต้อง ก็ต้องดิ้นรนหาวิธีการเพราะว่าที่ที่เห็นต้นอ้อยอยู่นี่นะครับก็คือ ลงทุนไปทั้งปุ๋ย นะครับเรื่องท่อนพันธุ์ เรื่องน้ำมันที่ใช้ไถรอบหนึ่งรอบสองรอบสาม ยกล่องปลูกอีก มันเป็นทุนทั้งนั้นที่ลงไปนะครับ ทีนี้จะปล่อยให้มันเสียหายไม่ได้ เกษตรกรเราก็ต้องดิ้นรนหา เอาคือตัวนะ <laughs> ยังแต่เสียอันแต่เสียมาเป็นสนับสนุนช่อง ไม่แน่เราตกใจเอ๊ะใครวะ <laughs> นะครับ ผมที่ผมมาทำอย่างนี้ผมอยากให้ให้ให้มองเห็นถึงความจำเป็นในการวางระบบท่อน้ำ ที่เข้ามาในไร่นะครับ ปกตินะครับเราจะไปสร้างแต่ถนนลาดยางนะครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนแนวคิดหา ลองหาแหล่งน้ำใหญ่ๆนะครับ แล้วก็สร้างเขื่อนสร้างยังก็ได้เพื่อผันน้ำนะครับ เหมือนอย่างที่โครงการผันแม่น้ำเลยนะครับที่จะผ่านอำเภอสุวรรณคูหา เขามาทั้งหนองบัวลำพูเขามาทั้งอุดรแต่ว่าผ่านไปลงเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ มันจะตัดคิ้วอันตัดเขามานี่ไหม ปล่อยมาทั้งผู้เฮาก็ดีเด้ผู้น้องแสงเฮานี่เออ เออลงบ้านเฮา เอาน้ำนี่แล้วเอาน้ำนี่แล้วเอามาหดอ้อยเฮา นะครับ
เนี่ย
อืมเฮ็ดหน้าคือถ้ามันทำได้จริงๆมันได้ดีมากนะครับมันมันจะได้ประโยชน์โพดผลมากกว่านั้นไร่อ้อย ไร่นาข้าวของของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีมันก็จะได้ นั่นนะครับ และนี่เขาจะไปเติมโครงการเขาจะไปเติมเขื่อนอุบลรัตน์ แต่ว่าก่อนไปเขื่อนอุบลรัตน์เขาต่อท่อลงมาทางนี้เฮาทางบ้านเฮาก็ได้ มันสิไหลมาตามภูพันน้อยเฮานี่แหละ แต่ว่าแต่ว่าศึกษามาแล้วยี่สิบปีนะครับแต่ว่าเพิ่ง
มันเฮ็ดได้มันก็บ่เพียงงบประมาณปานใดตอนลงมานี่เพราะมันลาดสั้นอยู่แล้ว
เท่าใดก็คุ้ม คุ้มครับ ให้อ้อยอีกแต่ว่าเท่าไหร่ที่รอดได้ในผลประโยชน์นะครับนี่นี่คือโครงการที่ คือมันต้องคิดไปมากกว่านั้นแล้วเพราะว่า เรา เราไปเห็นแต่อิสราเอลเขาอยู่ในกลางทะเลทรายผมเห็นเขาทำได้แล้วทำไมประเทศไทยมันจะทำไม่ได้นะครับ ไร่อ้อยจาก สิบตันต่อไร่มันจะเพิ่มไปยี่สิบ สามสิบตันถ้ามันได้น้ำนะครับนี่คือวิธีคิดนะ นี่คือวิธีคิด ปีนี้มันแรงจริงๆครับ นี่เบิ้งอ้อยมันแตกเนาะมันจำเป็นจะต้องทำให้ให้มันโตให้มันยืนให้ได้นะครับ ก็ว่าแต่คนเฮ็ดให้อ้อยทำลายสิ่งแวดล้อมมันบ่แม่นทำลายได้ครับเพราะว่า รถตัดเฮาก็ใช้รถตัด คนตัดผมก็ตีใบอยู่ให้ผมผมก็บ่ได้ไปเผาอ้อย ชาวไร่ก็ถูกโจมตีอีกเอ้า นะครับมันมันเป็นจังซั่น ไอ้ท่อที่เห็นนี่คือท่อท่อเมนครับ เดี๋ยวเพิ่นกำลังแต่ง เพิ่นสิแต่งเดี๋ยวปล่อยน้ำใส่ ถามถังน้ำหมื่นลิตรนะครับ แต่เพื่อนบอกว่า ใช้เวลาการให้น้ำแค่สามสิบนาทีหมื่นลิตรนะครับแป๊บเดียวสามสิบนาที มันเลยต้องให้หลายนะครับ เดี๋ยวเขายืนต้นได้เดี๋ยวก็ปล่อยเขาละนะครับ ตาลอ้อยพันยัง แค่คือก่อนคอยกันสาม
ขอนแก่นกับมี
นี่คือผสมกันครับเธอ
หลายหลายอย่างสี่แปลงสี่อย่าง
<laughs>
บอกพูด
แสดงว่าอ้อยพันเนี่ยนี่แปลงนี่ เพิ่นเลยเบิ่งดี
ใส่กันลองเบิ่ง
อ๋อ
เป็นสี่รอบเลย
ครับ เดี๋ยวก็จะได้ขยายนะครับ เนี่ยนะครับเขาก็จะค่อยๆแตกเขาก็จะค่อยๆยืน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 ต้นเขาไปอย่างนี้นะครับ ประเด็นคือเราต้องช่วยเขาให้ยืนให้ได้นะครับ ดินสีแข็งดินสีแน่นแต่ว่ามันมีเครื่องมือที่ที่ต้องต้องต้องช่วยนะครับ นี่นะครับ สามร้อยเมตรโดยประมาณสองร้อยเมตรโดยประมาณนะครับแต่ละ แต่ละท่อแต่ละท่อท่อเล็กๆที่วิ่งในไร่นะครับ นะครับ อืม นี่นะครับเป็นทีม เป็นทีมที่ให้น้ำนะครับเป็นไร่ตัวอย่างที่ คือมันก็เจ็บปวดเนาะ เราลงทุนไปเยอะแยะแต่ว่า ต้องมาเสียกับ ระบบความภัยแล้งแห้งแล้งเนาะ น้ำตาคอเบ้าละเงินทั้งนั้นนะที่ลงนะครับ พวกเราก็มีชีวิตอยู่ด้วยต้นอ้อยเนาะ ก็ต้องดิ้นรนให้มันให้มันอยู่รอดให้ได้ นี่นะครับสูตรลูกหูลูกตาก็มีแต่ไร่อ้อยแหละครับ ที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่คอย ที่หล่อเลี้ยงนะครับ เนี่ยให้เบิ่งทอเมียนอีกจักรอบเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ เดี๋ยวอันลุงตาเพิ่นสิเอาสายน้ำมาใส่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 ทีละอันทีละอัน เดี๋ยวก็สิปล่อยน้ำครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็สิทุบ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 สูบน้ำ นี่ครับแล้วก็ปั๊มน้ำลงแล้ว แล้วน้ำมันไหลมาแล้วครับ เดี๋ยวน้ำมาแล้วครับ อ่าเริ่มแล้ว อ่ะแล้วเขาเขาเปิดจุกมันบ่ครับเนี่ย คือต้องเอาสายมาใส่ก่อน
ว่าอย่างนี้ครับกำลังเริ่มเริ่ม
อ๋อ
ยางก็ลงกัน หางมันยางมันไม่หาง มันยางมันนี่นะ
นี่ครับ มันก็จะมาเริ่มจุดปลายตรงนี้ละ เดี๋ยวให้ทีละส่วนทีละส่วน เดี๋ยวก็จะไล่สายตรงที่มันพับนะครับ อืม นี่ครับ จะไล่สายให้ เพราะว่าสายมันก็พับบางที มันเลยต้องใช้เครื่องปั๊มช่วยนะครับ เอาให้เบิ้งพ่อหอมปากหอมคอกันระบบน้ำครับ อ่า เดี๋ยวไปประยุกต์ใส่คาดว่าคลิปนี้ก็คงเป็นประโยชน์นะครับกับ กับ สมาชิกชาวไร่อ้อยเนาะดูนะครับ ดูเพื่อเรียนรู้ครับ ไม่ได้มีอะไรวัตถุประสงค์อะไรแฝงเร้นมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าผมผมมาดูผมก็จะได้รู้ด้วยครับ โอเคครับ สุดลูกหูลูกตานะครับ นี่ครับสายเมียนมันสิแลนไปของมันเลย ขอบคุณครับ